5 5 4
แป๊บนึงคัด เอาใหม่ อันนี้พี่พูดตรงๆได้ใช่ไหมผมไม่โอกับอีฟว่ะต้องให้พี่เล่นให้ดูป่ะเฮ้ย ทุบแม่งอย่างเงี้ยเอาหน้าทุบลงไปเลยก็ได้
หนูไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะหนูกลัว
แล้วหนูจะทำงานกับเขาได้หรอแบบเนี้ย
ใจเย็นๆมานี่มานี่มานี่ก่อนคือเขาอาจจะไม่ได้อาจจะเป็นภาษาของความพูด
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันเป็นแก๊งครีเอทีฟของตู้ซ่อนหมีเนาะบอกก่อนว่าใครที่อาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าสองคนนี้ ตอนนี้เป็นสมาชิกใหม่นะจ๊ะ อย่างเป็นทางการของตู้ซ่อนหมีก็คือน้องป้านะ ต้าซึ่งต้าบางคนอาจจะเคยเห็นหน้ามาแล้วเนาะโอเค อันนี้คือน้องเนนะจ๊ะเป็นครีเอทีฟน้องเล็กของเรา ซึ่งถึงจะเด็กสุดแต่ว่านางร้ายที่สุด
วันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะทำคอนเทนต์นี้อ่ะเรามีการคิดกันแบบ คิดแล้วคิดอีกตลกกันไปตลกกันมาว
างแผน
กับดักเลยอ่ะเพราะว่าหลายๆคนก็จะรู้ว่าในช่องอ่ะจะมีความรักกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตู้ซ่อนหมีทุกคนดูแบบสนิทกันแล้วก็สนิทกันจริง
ๆเขาเรียกอะไรนะแบบแก๊งเขาเรียกอะไร
พี่สาวน้องสาว
เขาสนิทกันมาก
มีใครบ้างพี่สาวน้องสาว
อ่ะมีพี่บีมีพี่อีฟมีพี่แม็กกี้ เราก็เลยแบบโอเคงั้นลองทดสอบคุณภาพจิตใจ
เขาเรียกว่าทดสอบความรักว่ามีให้กันมากแค่ไหนเราก็เลยหยิบยกคอนเทนต์ที่วันนั้นเรามีการอัดเอาไว้แล้ววันนี้เราจะตามทำก็แบบว่าเรามาถ่ายแก้
ถ่ายแก้
บอกเลยว่าวันนี้เรามีดาราตุ๊กตาทอง
แน่นอน
แตกแตนมากจ้า
แต่อะไรแตกต้องไปลุ้น อะไรแตกต้องไปลุ้น
ขณะนี้คือตอนนี้เราทำไง
ให้อีฟบิว
ไปปั่น
อีฟ
ไปปั่น
บิวบิวบิว
ซึ่งเราได้ไส้ศึกมาหนึ่งคนก็คือ
อีฟ
นางอีฟนั่นเองนะทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่เป็นการแบบอยู่ดีๆก็ทำขึ้นมาใช่ป่ะเขามีการวางโครงเรื่องมีการเขียนสคริปต์ซึ่งถ้าจะว่าใครใจร้ายอีเนคนเดียว
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้ไปดูดีกว่าว่าทางนู้นเขาเป็นไงบ้างเราเตรียมตัวกันก่อน
โอเค มาถ่ายเลยครับ
คุณยังจะล้างมืออีกเหรอแม่
เดี๋ยวค่อยล้างที่เดียวดิพี่จะได้ถ่ายให้เสร็จก่อน
คือตอนนี้รีบไม่ไหวแล้วเนี่ย
เปล่าเพราะเมื่อวานมันแบบถ่ายกันนานแล้วด้วยไง
พี่ใบ
ของอีฟติดนี่
เสื้อสีน้ำตาลแล้ว
อีฟของอีฟติดไวเลส
หนูว่าสั่งชีแล้วมันเพิ่งมาถึงเมื่อเช้า ไม่ต้องติดไมค์ใช่ไหม
ติดไมค์เลย
เอาเสียงเข้ามา
พี่ต้าเราของพวกหนูอะใส่กันถึงแค่ไหน
ไม่เป็นไรเอาเต็มที่เลย
ก็คือเหมือนหนูอยู่ในหน้ากล้องด้วยใช่ไหม
ใช่อยู่หน้ากล้องดิ
อาจจะไป
แล้วถอดแมสนะ
หน้าอะไรอย่างนี้ได้
เราเล่นแบบว่าที่แบบแซวอีว่ามันสวยอะไรอย่างเงี้ย
มาเร็วติดไวเลสเดี๋ยวจะได้ถ่ายมาเร็วติดไวเลสเดี๋ยวจะได้ถ่าย
อุ้ยแรง
มันจะเป็นช่วงๆพี่ใบ
ช่วงที่เป็นคู่กับหลินปิงหุยปะ
นั่นมันหลินหุยปะ
ฮัลโหล1 2 3 4คุณนาย3 4พูด
สวัสดีจ้า
ฮัลโหล1 2 3 4คุณนาย3 4พูด
สวัสดีจ้า
ของบีกับของแม็กกี้ก็คือเล่นเหมือนเดิมได้เลยแต่ว่าพี่แค่จะปรับของอีฟแค่นั้นเอง
แล้วคือของหนูพี่ให้หนูเล่นยังไงอะ
เมื่อวานอะพี่ว่ามันดูแบบ อันนี้พี่พูดตรงๆได้ใช่ไหมอันนี้พี่พูดตรงๆได้ใช่ไหมพี่รู้สึกว่ามันดูแบบเหมือนมัน fake ไปนิดนึง
หนูเหรอพี่
ใช่
fake ยังไงอะ
ใช่
fake ยังไงอะ
มันเล่นใหญ่แบบดูปลอมอะ
งั้นหนูก็ปลอมมาทั้งชีวิตเลยนะเพราะหนูก็เล่นอย่างเงี้ย
ไม่แต่พี่อยากให้แบบอยากให้อีฟโตขึ้นไงเพราะว่าตอนเนี้ยบีมันเป็นคนเล่นใหญ่แล้วมันก็ตลกอยู่แล้ว
จริงๆเมื่อวานพี่ว่าสนุกนะแต่ว่าเข้าใจว่าทุกคนแบบ มันเป็นแบบสายรวม energy ที่ล้นทุกคน
ใช่อันนี้พี่ก็คือจริงๆพี่อยากถ่ายแบบเพื่อเอาไปแก้ซีนด้วย ซึ่งอันเนี้ยพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่ทำอ่ะ คือพี่ปรึกษาพี่ใบแล้วพี่ใบบอกโอเคมันต้องโตตามวัยที่มันควรจะเป็นอ่ะมันต้องโตตาม วัยที่มันควรจะเป็นอ่ะแล้วอีก็โตกว่าบี แล้วคือพอเมื่อวาน มันดูแสดงมันดูแบบ มันดูเหมือนประดิษฐ์มันดูเหมือนประดิษฐ์ พี่จะบอกงี้ พี่ก็เลยอยาก แต่แบบผมไม่โอกับอีฟว่ะผมไม่โอกับอีฟว่ะที่ถ่ายไปเมื่อวานผมไม่โอกับอีฟว่ะที่ถ่ายไปเมื่อวาน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองแก้ดูก็ได้แล้วก็เดี๋ยวไปเลือกเอา
เข้าใจไหม
เข้าใจก็คือแบบให้เล่นคือให้เป็นตัวเองแต่ว่าให้มัน
ให้เป็นตัวเองแต่ว่าให้มันแบบมันดูเล่นน้อยกว่านั้นหน่อยอะไรเงี้ยด้วยความที่เหมือนเราโตกว่าน้องอะไรเงี้ย
ให้มันจริงให้ดูแบบจริงจัง
ให้มันดูจริงจังเมื่อวานอีฟเล่นเยอะ
อ๋อก็ดูจริงจัง อ๋อก็ดูจริงจัง
ปรับนิดนึงแต่ว่าพี่ว่าเป็นตัวของตัวเอง
เป็นตัวของตัวเองคือหนูดูดีเลยนะ
เป็นตัวของ
เอาเป็นตัวของตัวเองที่มึงเป็นปกติ
ใช่
แต่หนูคิดว่าหนูจะเล่นได้ไหมเนี่ยแต่หนูคิดว่าหนูจะเล่นได้ไหมเนี่ย
ได้ เล่นได้
ไม่หนูไม่เคยแบบว่าแบบพยายามบิดอะเข้าใจปะหนูปล่อยเต็มไง
แล้วเปลี่ยนเป็น channel อะไร
อีไมนี่ก็ไม่จบ
ไม่เขาวหลังที่จริงพี่ว่าเติร์กกับเบนต้องเช็คไมค์ก่อนถ่ายด้วยเบนต้องเช็คไมค์ก่อนถ่ายด้วย
อีมาเชย
ตอนนี้เราไม่ออกเลยงงอยู่งงไม่ดี
เซกาเฟรโด
อะไรก็ได้สามมาทำหน้าไว้
ขิง
ใครได้ศูนย์
มาค่ะ
หนูเครียดอยู่นะพี่ใบอย่าพึ่งหนูเครียดอยู่นะ
อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดเดี๋ยวเครียดแล้วมัน
ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียส
โอ้โหก็ดูพี่พูดดิหนูก็ซีเรียสนะ
ไม่พี่อยากให้แบบมันโอเคขึ้นไงมันเป็นภาพลักษณ์ของอีฟเองน่ะ
มาจัดมา
มาเร็วเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายมา โอเคนะ
มาแล้วแม่
ยังไง
พอสองเรา พร้อมไหม
พร้อม
ห้า
เล่นเลยเหรอ
สี่
พร้อมยัง
พร้อมยังอ่ะพร้อมยัง
พร้อมพร้อม
ถอดแว่นก่อน
5 5 4
แป๊บนึงคัด เอาใหม่พี่ขอ เมื่อกี้มันดูกังวลมากเลยอ่ะ
ก็หนูกังวลอะ
เอา relax กว่านี้หน่อย
relax กว่านี้หรอ
ใช่เอา relax กว่านี้หน่อย
relax กว่านี้หรอ
ใช่ cut ใหม่นะครับมา
cut ก่อนครับ
cut
มาแล้วครับผู้ปสองของเราสู้ไหม
สู้
ไหม
จะให้เล่นเลยเหรอ
หน้าเหมือนนี่อยู่นะยูนาบีวันเนี้ย
โดนน้ำมันจะไม่เหมือนยูนาบีก็ได้
เหมือนอะไร
มันนาบี อะไรวะ
5
4 3 2 1ไปค่ะ ทำไมมี3ลูกวะเป็นเงาเป็นเงา เอา ตูดงอนมากตูดงอนสรวย กัดลงไปกัด
กัด
อุ้ยอุ้ยดัน
กัดแล้วกัดแล้ว
น้ำมันเข้าจมูกอ่ะ น้ำมันเข้าจมูกอ่ะ
take เอาใหม่ อีกทีนึง พี่ไปเช็ดก่อนไปเช็ดหน้าก่อน cut ก่อน
cut ครับ
ต้องเอาใหม่หมดเลยใช่ปะ
เอาใหม่หมดเลยครับ
วันยามสีผมวันยามสีผม
สองคนช่วยบิวอีฟด้วยนะ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องเครียดเพราะมันดูเครียดทั้งคู่เลยอ่ะ
หนูหรอดูเครียดหรอ
เปิดเพลงไหมเปิดเพลงไหม
ได้แล้วเอาไปวางเอาไปวางได้แล้ว
สงสาร
เลิศ
โอ๊ย
อีกอันเดียวแม่อีกอันเดียว เรามันเลือดนักสู้เรามันเลือดนักสู้เราเลือดนักสู้อยู่แล้ว
ก็ลุ้นไปด้วยเลยอ่ะ
กัดมันดึงเข้าไปแล้วแหละ
ได้อยู่ได้แล้ว
เอาขึ้นมาเอาขึ้นเดี๋ยวมันตก
เลิศ
เอาขึ้นมาก่อน เอาหน้าปาดเอาหน้าปาดอุ้ยแต่สงสารพี่สาวอยู่นะเขาต้องแบบขย่ง
สวยสวย
แป๊บนึง
พี่ไปผม คือถ้าถ่ายใหม่ได้ไหมน้องดูแบบกังวลมากเลยอะพี่
ไม่งั้นคัดก่อน
น้องดูแบบกังวลมากเลยอะพี่
ไม่งั้นคัดก่อน
เอางั้นคัดก่อน
คัดนะครับคัดครับ
คือแบบเอาจริงๆหนูรู้สึกว่าแบบเมื่อวานมันโอเคแล้วอะ
ไม่แต่ว่าพี่อยากให้ถ่ายใหม่เพราะพี่รู้สึกว่าไม่โอเค ซึ่งมันเป็นคอนเทนต์พี่ไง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 
สภาพร่างกายก่อนสภาพร่างกายเป็นไง
คือร่างกายมันก็โอเคแต่ข้างในมันก็เครียดอยู่อะมันทำตัวไม่ถูก
รู้ไหมว่าต้องทำยังไง energy ต้องแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยต้องให้พี่เล่นให้ดูป่ะต้องให้พี่เล่นให้ดูป่ะ
ไม่หนูว่าพี่อีเขาแบบเล่นอย่างนี้มาตลอดแล้วไง
ไม่แต่พี่อยากเปลี่ยนไงต้องให้พี่เล่นให้ดูเหรอเลยเหรอ เอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวพักกองก่อนเอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวพักกองก่อน
แต่มันก็ต้องเล่นต่ออะพี่เพราะมันเลอะไปแล้วไง
ใช่เดี๋ยวก็ต้องเล่นต่อไงแต่ว่าก็คือ มันดูตอนนี้ถ่ายไปอ่ะแม่งดูรู้เลยว่าไม่อยากเล่นเพราะแบบ พี่พูดเลยว่าพี่ดูออกว่าแบบอีฟไม่อยากเล่น
เอาไม่เป็นไรงั้นอีมานั่งพักก่อน พักก่อน
พี่ใบผมขอคุยด้วยหน่อย
ว่า
เพื่อความปังเพื่อความปัง ได้มานั่งก่อนพี่อีฟ
ขอนั่งก่อน กูทำอะไรผิดวะกูงงอ่ะ ก็เล่นแบบมันดูออกใช่ไหมว่าเครียดอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ไม่จริงๆถ้าเป็นหนูถ้าหนูเป็นพี่นะแล้วหนูจะพูดอย่างนั้นหนูก็เครียดหนูก็เล่นไม่ได้
เมื่อกี้กลัวมากเลยคือน้ำตามันคลอแล้วอะเหมือนแบบมันกดดันอะ
กดดันมันกดดัน feel กดดัน
เข้าใจ
เขาชอบแบบไหนวะนี่ก็ไม่เข้าใจว่าเขาชอบ
กูก็ทำงานมานานก็ไม่เคยมีใครมาว่ากูแบบนี้ป่ะ
มันไม่ feel แบบ
ขำอะไรก่อน
แบบมันไม่เคยเจอ ไม่เหมือนเขาแบบ เขาวางหมากไว้กับหนูว่าให้หนู น่าจะให้หนูเล่นเยอะได้คนเดียว get ไหมเป็นให้ตัวเป็นตัวหนูซึ่งพี่เขาเล่นอย่างนี้มากับหนูมันเป็นคู่กันอยู่แล้วอะ
มันเป็นสไตล์อีฟด้วย
แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วหลังจากนี้เขาจะเปลี่ยนหมดอย่างเงี้ยกูก็ไม่สะดวกใจนะเว้ย เอาจริงๆอะ
เขาอาจจะแค่แบบ อาจจะให้เรา โตขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
แต่ challenge มันก็จะดูจริงจังแบบแต่ challenge มันก็จะดูจริงจังแบบมากๆเลยนะ
ไม่แต่มันก็
แบบดูแบบมันก็จะหมดความสนุกไปเลยนะ
แต่เดี๋ยวพี่มานะ
เรียกคู่ไปเรียกคู่เลย
ไม่หนูไม่เข้าใจที่ไปเขาอยากได้แบบไหนอะ
พี่เอาจริงพี่ยังไม่รู้ว่าภาพเขาทั้งหมดเป็นยังไง
หรือว่าเพราะการพูดของเขาด้วยปะแบบดูปลอมดู fake ซึ่ง
เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่แล้วพอแบบมาพูดแบบนี้มันก็แบบเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นไงให้เขา
มันเลยไม่เป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
พี่ใบถ้าอีฟถ่ายอ่ะหนูว่ามัน ถ่ายวันนี้นะมันน่าจะแบบยากเพราะว่าแบบน้องก็มีความแบบ เครียดระดับหนึ่งหรือว่าคลิปนี้อาจจะต้องตัดอันเก่าไปก่อนแล้วค่อยคลิปหน้าค่อยมาแก้กันมั้ยหมายถึงว่าถ่ายใหม่อันอื่น
ถ้าให้หนูพูดตรงๆคือถ้าแบบไปถ่ายต่ออย่างเงี้ยอารมณ์มันก็ไม่ได้แล้วไง
inner มันหมดแล้ว
มันฝืนอะ
ก็เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวลองบอกเขาดูก็ได้
ดีกว่า
แต่เขาจะฟังไหมอะเขาก็ดูอยากถ่ายมากเลยอะ
ไหนสีไหนสี
อันนี้ต้องถ่ายต่อป่ะพี่หรือว่ายัง
ถ่ายต่อถ่ายต่อ
พี่ว่าอีฟมันยังงงอยู่ว่าแบบมันจะต้องเล่นยังไงต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อ่ะอีฟงงเรื่อง
คือหนูไม่รู้ว่าแบบหนูจะแบบ ทำยังไงให้มันดูไม่ฝืนนะคือตอนนี้มันไม่เป็นตัวเองไง
คือแบบทำงานกับพี่แล้วแบบอึดอัดใจหรือเปล่า
ไม่พี่คือหนูแค่สงสัยว่าแบบพี่อยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยหนูจะได้ทำถูกแต่ว่าคือแบบพอมันเหมือนให้แบบหนูจริงจังขึ้นมันไม่ใช่ตัวหนูเท่าไหร่ไงหนูก็เลย อาจจะทำออกมาได้ไม่ดีหรือเปล่า
งั้นยกไม่ถ่าย คอนเทนต์นี้เราเอาไม่เอาเลยปะล่ะพี่ใบคอนเทนต์นี้เราเอาไม่เอาเลยปะล่ะพี่ใบ
ไม่คือหนูอะถ่ายให้ได้นะพี่ต้าหนูไม่ได้อะไรนะไม่มีปัญหาอะไรกับพี่ด้วยแต่แค่แบบให้พี่พูดมาว่าพี่อยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนแบบว่าแบบพี่ต้าบอกว่าให้ทำตัวเหมือนเดิมซึ่งหนูคิดว่าการเหมือนเดิมของพี่อีแบบมันก็เหมือนแบบเมื่อวานปะ
ใช่
ถ้ามันก็เหมือนล้นๆแบบอะไรอย่างนั้นอะประมาณนั้นอะเพราะว่าก็เลยไม่รู้ว่าจะลดจะเพิ่มตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันล้นได้เล่นแบบเมื่อวานได้เลยแต่พี่ขอแบบให้มันดูเหมือนดูโตขึ้นดูตั้งใจเล่นอะเมื่อวานเห็นป่าวว่ามันเล่นแบบมันเล่นเยอะแล้วพี่ว่ามันหลอกหรือบีดูว่ามันไม่หลอก
ไม่รู้หนูชินกับพี่อีฟมั้ง แบบเป็นอย่างนี้ด้วยกันอะ
อาจจะแบบให้น้องอย่างนี้ไหมอย่างเมื่อวานสมมติว่าอย่างเมื่อวานพอน้องแบบจุ่มน้ำน้องก็มา twerk อะไรอย่างงี้ก็แบบ
ได้พี่ไม่ได้ว่าเลยอย่างเมื่อวานแบบตอนจะกินเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยคือพี่ไม่รู้ว่าเราจำได้เปล่า แต่อีฟก็จะกินแบบเหมือนกลัวจมูกหักอะไม่กล้าลงเอาลงอะไรเงี้ยพี่ไม่ได้บอกว่า ห้ามทำอะไรกับเบอร์เกอร์ห้ามทำอะไรกับเบอร์เกอร์คือแบบเฮ้ย ทุบแม่งอย่างเงี้ยเอาหน้าทุบลงไปเลยก็ได้เฮ้ย ทุบแม่งอย่างเงี้ยเอาหน้าทุบลงไปเลยก็ได้เฮ้ย ทุบแม่งอย่างเงี้ยเอาหน้าทุบลงไปเลยก็ได้พี่ผมขอเบอร์เกอร์ใหม่เอาหน้าทุบลงไปเลยก็ได้เอาคางก็ได้อะไรก็ได้แล้วก็ค่อยกินก็ได้แต่เมื่อวานคือแบบมันดูเล่นน่ะ
ไม่เป็นไรงั้นพี่ว่าพักก่อนเพราะว่าตอนนี้อารมณ์น่าจะยังไม่ได้
หนูไม่ชอบแบบนี้เลยอะหนูกลัวหนูไม่ชอบแบบนี้เลยอะหนูกลัว
พูดดีๆก็ได้ปะ
มาบอกว่าพอมาเฟซอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคนะ
งงอ่ะคือพ่อแม่ยังไม่เคยมาทำอย่างนี้เลยนะเอาจริงคือพ่อแม่ยังไม่เคยมาทำอย่างนี้เลยนะเอาจริง
มีไม้ตายไม้หนึ่ง เรามีไม้ตายอยู่แล้วที่เราจะคุยกัน
อะไรอ่ะ
ไม้ตายมาดูสิเขาจะเอายังไงพี่เบนได้ยินหนูปะได้ยินเสียงหนูปะ เอาเหรอ
ไม่ไหวเดี๋ยวผมเล่นเองก็ได้นะแล้วก็ตัดเอาตัดหลอกเอา
จริงๆพี่ตาไม่ต้องประชดก็ได้นะแบบมีอะไรพูดหนูตรงๆ
เฮ้ยพี่ไม่ประชดเลย พี่พูดตรงมากนะเนี่ยพี่บอกว่าเราเล่นเฟกก็บอกว่าเฟกถูกปะ พี่พูดตรงปะบี แม่ว่าพี่พูดตรงปะ
แฮมเบอร์เกอร์มันไม่โอเคใช่ไหมงั้นเราแก้ตรงถ้าสมมติเป็นคลิปเมื่อวานเนี้ยเอาฟุตคนอื่น4คนนั้นอะเอามาใส่
ไม่ได้ดิเพราะมันก็จะขาดซีนเบอร์เกอร์ไป
ไม่ก็เอาแบบซีนที่รู้สึกว่าเอาตอนที่พี่แบบพี่อีฟเคี้ยวเข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันก็ต้องมีช่วงที่แบบที่รู้สึก
มันมีแต่มันน้อยกว่าคนอื่นอะเอาไหมพี่ทำได้ เอาไหม
แล้วแต่ผมเลย
ว่าเอาให้แบบ สบายสบายสบายก่อน
สบายสบายแล้วเดี๋ยวพี่ขอคุยกับอีฟก่อนดีกว่า
เดี๋ยวค่อยว่ากันคุยให้เห็นภาพตรงกันก่อนอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้แต่ถ้าไม่พร้อมผมอยากให้เลิกไปเลยคอนเทนต์เนี้ยพี่
เฮ้ยแต่จริงๆมันดีเว้ยพี่เสียดายมันดีมากเมื่อวานคือน้องคนอื่นเต็มที่มากนะ
ไม่แต่คือมันถ้ามันไม่ดีคนเดียวมันจะเน่าไปหมดเลยพี่ไม่แต่คือมันถ้ามันไม่ดีคนเดียวมันจะเน่าไปหมดเลยพี่
แต่มันก็โอเคนะเมื่อวานแบบหมายถึงว่าถ้าเกิดมันเล่นมันโอเคแล้วไง
มันโอเคใช่ไหมล่ะพี่ไม่ต้องถ่ายใหม่ก็ได้นะ
ไม่แบบไม่อยากแบบไม่อยากให้ตัด
ไม่ถ้าโอเคพี่ไม่ถ่ายเลยก็ได้
ไม่น้องมันแค่อธิบายพี่ว่าแบบ
ไม่อยากให้ตัดออก
มันเป็น
ไม่อยากให้ตัดคอนเทนต์นี้ออกชอบ
สนุก
พี่ผมขอโทษนะไมค์มันมีปัญหาแล้ว
ไม่ใคร
ขอเซ็ตแป๊บนึงได้ปะ
ได้ อีฟโอเคเปล่า
ถ้าหนูไม่โอเคหนูพูดได้ปะ
ได้
หนูไม่โอเค
งั้นยกกองไหม
ไม่เอางี้ก่อนเดี๋ยวพี่ต้าลองไปคุยกับพี่อีฟก่อนไหมอ่ะ
โอเคกันก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวแบบมันเห็นภาพไม่ตรงกันเดี๋ยวพอคอนเทนต์หน้ามันก็จะมีปัญหา
ได้งั้นพี่ขอคุยด้วยหน่อย
ก็จะแบบเนี่ยจะให้พี่คุยด้วยไหม
ไม่เป็นไรครับพี่
challenge แกล้ง
ได้พี่ใบ
กูจะบอกว่ากูสงสารมาก มันเกลียดกันอะ พี่ไม่หนูคนน้องรู้สึกนะ
สองคนข้างนอกก็คือแบบ protect นี่สุด
จริงเห็นป่ะน้องน่ารักนะ คือเป็นแก๊งที่แบบรักกันจริงจัง
ตอนแรกดูเหมือนพึ่งไม่ได้นะแต่จริงๆพอถึงเวลาก็แบบรัก protect
ใช่ซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็จะแกล้งแบบมันคุยกันแล้วไม่โอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเดินออกไปก่อนแล้วพี่ยกเลิกกองยกถ่ายเลย
อันนี้ไม่ได้เป็น challenge แกล้งอะไรใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่ใช่ไหมอีนี่อะไรรู้ป่ะไม่ติด
มีไม่ติดก็เลยเริ่มสงสัยละ
พี่ให้ test ไมค์มันมีปัญหา
แต่มันก็ยากนะพี่บอย
ยาก
มันยากที่จะให้เราเปลี่ยนอ่ะ
เปลี่ยนที่ไม่ให้ใครเปลี่ยนอยู่แล้วเว้ยเพราะว่าแต่ละคนของเรามันเป็นแบบเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะ
ถ้าอีพร้อมแล้วค่อยมาถ่ายใหม่พี่ไม่อยากถ่ายเล่าพี่ไม่อยากถ่ายเล่า พี่รู้สึกว่ามันไม่โอเคงั้นพี่ผมขอยกกองก่อนน้องไม่ไหว
แต่เข้าใจพี่เข้าใจว่า ต้าตั้งใจคือเห็นหมดแล้วเมื่อวานทุกคนตั้งใจ
ใช่คือผมตั้งใจ
ไม่เป็นไรพี่ว่าพักก่อนดีกว่า
หนูว่าพี่อีแบบด้วยความที่พี่ต้าเป็นคนตรงใช่ไหมซึ่งพี่อีแบบเขายังไม่เคยโดนแบบนี้อย่างเช่นแบบ พี่ว่าอีฟดูปลอมนะอีฟดู fake อย่างเงี้ยใช่มันก็เลย
ไม่แล้วไงพี่ตรงไปหรอที่บีพูดหมายถึงว่าพี่ตรงไปหรือเปล่า
พี่เขาไม่เคยเจอแต่ว่าตรงอ่ะเป็นที่สิ่งที่ดีหนูชอบนะ
เรามีอะไรเราพูดตรงๆ
ใช่ใช่
แต่ว่า
ดีแล้ว
มันอาจจะแบบอยู่ในสถานการณ์
นางยังไม่เคยเจอนางก็เลยรู้สึกอุ๊ย กูอะไรอย่างงี้วะอะไรเงี้ยนางก็เลยรู้สึกเครียดใช่เหมือนหนูแรกๆอ่ะเหมือนหนูแรกๆอ่ะ
พี่เครียดนะเพราะว่าพี่ไม่อยากแบบพี่เข้าใจแม็กมาคือแม็กก็เสียเวลาทำงานแล้วบีก็เสียเวลาทุกคนเสียเวลาหมดแล้วมันไม่ได้พี่ใบเข้าใจผมนะ ผมขอโทษแบบ พี่ขอโทษทุกคน
ไม่เป็นไร
ขอโทษทุกคนนะครับฝากพี่ใบด้วยฝากพี่ใบด้วย
เดี๋ยวพี่ว่าวันนี้น่าจะ
โอเค
ได้โอเคครับ
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีแล้วยกกล้องเลยฮะโอเคครับสวัสดีครับ
เจอกันพี่ต้า
จะบอกว่าโคตรสงสารน้องๆเลยอะแล้วก็จริงๆคือผมไม่ใช่คนที่แบบจะมาทำอะไรแบบนี้นะถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องอีฟน้องบีน้องแม็กนะคะยังไงพี่ต้าต้องขอโทษด้วยนะคะอันนี้เป็น challenge แกล้งนะเราอยากจะทำเป็นสีสันใหม่ๆก่อนที่เราจะโดนพี่ๆในช่องรับน้องนะคะเราก็รับพี่ๆกันก่อนเลยนะจ๊ะ
หนูไม่เข้าใจเขาอะแล้วหนูจะทำงานเขาได้หรอแบบเนี้ย
ใจเย็นๆมานี่มานี่มานี่
เราเป็นอะไรอะมาเอาอะไรอะเราเป็นอะไรอะมาเอาอะไรอะก็คุยเขาก็บอกว่าแบบหนูดูกังวลมากอะไรเงี้ยทำไมไม่พยายามมากกว่านี้
ซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็จะแกล้งแบบมันคุยกันแล้วไม่โอเคอะ
หนูก็บอกหนูก็พยายามในแบบของหนูแล้วไง
แต่เดี๋ยวพี่ก็จะเดินออกไปก่อนแล้วพี่ยกเลิกก่อนยกถ่ายเลย
มันต้องปรับกันนิดนึงอะ
หรือว่ามันอันนี้อย่างหรือว่ามันต้องปรับที่ใครหรือว่าทั้งคู่
ไม่พี่ว่า
nature
เรื่องของการสื่อสารเว้ยแต่ต้องยอมรับว่าเมื่อกี้ที่เห็นก็คืออีมันก็เก่งไปเลยเห็นปะอีมันก็เก่งไปเลยเห็นปะ
เก่งเก่งมันเลยไม่ได้
เพราะคำพูดการสื่อสารนั่นแหละ
แล้วก็
การสื่อสาร
มันภาพที่ยิงมาพวกพี่อะพวกพี่ก็มีกังวลเพราะว่ากลัวแบบพี่อีฟจะนี่หรือเปล่า
คือเห็นว่าเสียงดังเว้ยเสียงดังแต่ว่าคือหน้ามีความแบบน้อย
อะคือแบบคุณจะยังไงต่อวะ
พี่หนูไม่รู้จะแบบทำไงให้ถูกใจเขาเอาจริงๆนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่มีเราไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้หรอก
ใช่ แล้วพี่ใบล่ะอย่างพี่ต้ากลับไปเลยนี่ก็คือแบบ
ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อนเพราะว่า
ร้อนไปแล้วร้อนแล้วแหละ
ถ้าแบบเขาเจอปัญหาแค่เนี้ยเขายังร้อนอ่ะแล้วต่อไปเขาจะแบบจัดการได้หรอพี่ใบ
ก็เดี๋ยวพี่ต้องเรียกคุยเหมือนกันนึกออกปะเพราะว่ามันก็คือปัญหาในการทำงานแหละเนาะ
ถ้าสมมติว่าหนูโดนพูดแบบอะไรอย่างเงี้ย
คือ
เขาใช้คำแรง
ใช้คำแรง
น้องมัน
หนูก็คงฮะได้ไม่ได้ หนูคิดว่าเขาเหมือนเขาพยายามเปลี่ยนเอกลักษณ์ของตู้ซ่อนหมีอะ
เฮ้ยอันเนี้ย
เปลี่ยนไม่ได้
พรุ่งนี้เขามาป่ะหนูไม่อยากเจอ
เราร่วมงานกันได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ร่วมงานกันได้
ได้แหละ
ต้องปรับ
บ้าได้ดิคือเขาอาจจะไม่ได้อาจจะเป็นภาษาของความพูด
พี่ลืมไปเลยแล้วพี่จะบอกว่าคลิปนี้แกล้ง แกล้ง แกล้ง
แกล้ง คือหนูจับได้แล้วกับพี่แม็กกี้
ใช่
พี่รู้ปะ
รู้ดิ
จริงปะเนี่ย จริงเหรอ
ไม่ขอพูดก่อน
จริงปะเนี่ย
ขอพูดก่อนขอนั่งก่อนขอนั่งก่อน
แล้วหนูก็แบบข้อข้าวมีดีนะไม่ได้ด่าพี่ต้าไปเยอะ ไม่เอา
อะไรรู้ไหมเวลาแบบมันเริ่มตบไปทางด่าหนูจะตบกลับพอมันพูดแล้วได้ตัดใช้ เอาจริงๆขอพูดกับกล้องก่อนเลยว่าขอโทษพี่แม็กแล้วก็บีเพราะว่านางสั่งมา
แล้วพี่ร้องไห้ทำไมอ่ะ
เอ้า กูเป็นใครกูคือนักแสดง
รู้กันหมดเลยเหรอพี่แป้งรู้ปะ พี่แม็กกี้
เอาดีๆจริงไหมเนี่ย
จริงประเด็นพี่แม็กจับได้แล้วอีบี
ทำไมมันมีพีรุธ
ทำไมมันมีวอยเลสวะ
ไม่มันไปโป๊ตอนอีเวนต์
พี่ผมขอโทษนะไมค์มันมีปัญหาแล้ว
ไม่ใคร
ขอเช็คแป๊บนึงได้ปะ
ได้
ไม่มีจังหวะให้ผมคัดผมก็เลยบอกเช็คไมค์หน่อยพี่แล้วเดี๋ยวลอง test ไมค์แล้วแบตมันก็จะหมด
แล้วรู้ป่าวว่าคลิปนี้ใครเป็นคนคิด
ใคร
โอ้ จะใครล่ะเราเคยทำเหรอแบบเนี้ย
เราไม่ได้ด่าเขาไปเยอะ
แต่หนูพูดเลยว่าตั้งแต่คุยมาสองคนนี้ไม่มีคำไหนที่ด่าโดยที่แบบไม่มีเหตุผลนะหนูยังเซอร์ไพรส์นะเพราะปกติแบบพี่อีฟถ้าไม่ไหวพี่ก็เกลเลย
ขอเล่ามุมของตัวเองนะคือตอนแรกทุกคนเครียดกันแล้วเราอ่ะก็รู้สึกว่าแบบถ้ายิ่งพูดอ่ะเหมือนแบบมันจะยิ่งทำให้แบบมันเดือดเดี๋ยวค่อยหาวิธีแก้หรือไป
แต่สองคนนี้ดีจริงๆไม่แบบว่าไม่เป่าหูอ่ะไม่ยุยงอ่ะ
เพราะว่าเราอ่ะอยู่
เกือบแล้วนะมึงอ่ะเกือบแล้วนะ
พี่ต้าเขาไปอะไรขนาดนั้น
ดีนะที่ไม่แบบนี้
มาว่าพี่หนูได้ไงอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเมื่อวานทุกคนสังเกตดีๆอ่ะพี่หยอดมาหลายครั้งมากว่าแบบอีฟเล่นเยอะไปอีฟนู่นอีฟนี่
แรงมาก
ขอเล่าพี่ใบกับพี่ตาตั้งใจให้บีเดินผ่านมาได้ยินแล้วพี่พอบีได้ยินอ่ะเขารู้ว่ามึงอ่ะต้องข้ามข่าวมาบอก ทำนี้พี่แต่ว่าเหมือนหนูได้ยินว่าเขาจะมีถ่ายแบบแก้ของพี่มาอุ๊ย เขาจะหาว่าหนูมาบอกพี่ป่ะเนี่ย
อ่ะทำไมถึงแบบ อยากแบบทำคอนเทนต์นี้
ก็หลักๆนะครับว่า คือแบบเห็นแล้วว่ามันมี challenge อะไรต่างๆนานาแล้วแต่ทีเนี้ยมันยังไม่ได้เห็นภาพแบบว่าเราอยากแบบเห็นว่าแบบ เมื่อ
สนิทกันขนาดไหน
ใช่เมื่ออีกคนนึงอ่ะตกระกำลำบากเนี่ยกดตก
นี่ไง
ลำบาก
นั่งขำ กูร้องไห้นั่งขำ
แต่ไม่จะสารภาพ
คนอื่นหรอ
มึงรู้ความจริงอยู่แล้วเหรอ
หนูอ่ะแอบเบ้ปากไปหลายรอบมากแต่ไปแล้วอย่างเงี้ย
ห้ามทำอะไรกับเบอร์เกอร์
คือต้าอาจจะไม่ใช่คนแบบนั้นแต่บีอ่ะเป็นคนแบบที่เห็น
ใช่ใช่อันนี้ยังรู้ว่าแบบโดนบีบมาไง
พี่ตอนที่หนูถ่ายเสร็จแล้วพี่มาเล่าให้หนูฟังอ่ะอันนั้นคือรู้อยู่แล้วปะนางบอกว่าบีอยู่ดีๆอ่ะพี่ต้าเขามาพูดบอกว่าพี่ปลอมอะไรเงี้ย
บอกว่า มึงว่าพี่ต้าเขาไม่ชอบกูปะวะ
แบบแล้วหนูก็แบบเอาดีๆใช่หรอเขาเนี่ยทำไม
สองคนนี้ขอเล่าเลยนะไม่ว่าจะต่อหน้ารับหลังอ่ะ นางมีความแบบเป็นกลางพยายามเข้าใจฝั่งพี่ตาด้วยอันนี้พูดแบบไม่เข้าข้างเลยสาบานนางจะแบบพยายามพูดว่าแบบมันก็เป็นในมุมของครีเอทีฟแหละ เฮ้ยก็เลยคิดในใจมึงคิดว่ามีกล้องติดอยู่ปะวะ คลิปรู้วะ
อุ้ยแต่ยอมมากหรือว่าเป็น challenge ที่รู้สึกว่าแบบ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
เซอร์ไพรส์มาก
ไม่เคยทำ
ที่สุดเลยถ้าเกิดใครชื่นชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็จะบอกก่อนเลยว่าหนูกับพี่ต้าก็ไม่ได้มีปัญหากันแล้วนะ ทุกคนคือรักกันดี
แล้วที่บอกว่า challenge ปอกเด้งอะไรอย่างงี้ไม่มี
ไม่มีอันนี้แหละสับหลอกอันนี้คือสับหลอก
แล้วแลกเหรียญมาทำไม
แลกเหรียญมาหลอก
แล้วงงว่าทำไมปิดไม่ได้
ใช่หนูกดปิด มันไม่ปิดทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราเซ็ตไว้
เซ็ตเอาไว้ไม่ปิด
ขอเล่าความอีบีนิดนึงหรือเราจะใช้ถ้าไม่ตาย
แต่เหมือนลาออกเลยเพื่อจะให้พี่ใบรู้ไปเลยว่าพี่ใบจะเลือกใคร อย่างนี้เลย
ไม่ใช่แค่ไรนะมันด้วย
เขาจะเลือกเรามีจุดหนึ่งที่โปที่จำเป็นต้องพูดกับกล้องจริงๆเมื่อวาน
ทำไม
ตอนที่เราเดินไปตรงนั้นน่ะแล้วขวดรอคิกคักกันน่ะแล้วอีบีมาถามทีหลังว่าพี่อีฟก็ตอนนั้นเขามาพูดว่าพี่ปลอมแล้วหลังจากนั้นน่ะพอพี่เดินไปตรงซิงค์อ่ะพี่ไปหัวเราะอะไรกัน
ใช่ใช่จริงเหรอ
ใช่
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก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 